ลูกเขยมังกรบทที่ 668 ศีลสามคนแปลก คงจะถึงยันเจียงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และคงจะถึงสหพันธ์บูโดช่วงค่ำนั่นก็หมายความว่าพวกเราจะถึงก่อน กวนหนานเทียนเอ่ยสำนักงานใหญ่ของสหพันธ์บูโดก็อยู่ที่ภูเขาซีซึ่งห่างจากที่พักของเย่หนานเทียนไม่ไกลนัก หากพวกเขาทั้งสามคนขึ้นรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็คงถึงที่หมาย กวนหนานเทียนขับรถส่วนตัวมาเมื่อทั้งสามคนขึ้นรถแล้วก็มุ่งหน้าไปยังสำนักงานใหญ่สหพันธ์บูโดพร้อมกัน สำนักงานใหญ่ของสหพันธ์บูโดตั้งอยู่ในสวนขนาดเล็กของภูเขาซี สวนแห่งนี้เคยเป็นสำนักงานของสถาบันหนึ่งหนึ่งตอนหลังสถาบันนั้นย้ายออกจากภูเขาซีไปอยู่ในเขตรุ่งเรือง ทำให้สวนแห่งนั้นว่างลงและเปิดเป็นที่สาธารณะ ปัจจุบันถึงแม้สวนแห่งนี้จะเป็นสำนักงานใหญ่ของสหพันธ์บูโด ทว่าไม่มีการแขวนป้ายแต่อย่างใด ยังคงเปิดเป็นที่สาธารณะเหมือนสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ทว่าเนื่องจากที่แห่งนี้ค่อนข้างห่างไกล รอบข้างแทบไม่มีที่อยู่อาศัยของผู้คน ถึงแม้จะเปิดเป็นสถานที่สาธารณะก็ยากที่จะพบเห็นคน จะมีก็แต่คนที่ทำงานอยู่บริเวณใกล้เคียงมาเดินเล่นบ้างเท่านั้น พวกเฉินเฟิงขับรถเข้าไปในสวนก่อนจะขับไปตามถนนเส้นเล็กๆจนกระทั่งหยุดอยู่หน้าอาคารเก่าแก่หลังหนึ่ง อู่จื่อโจวในฐานะหัวหน้าของแผนกบังคับใช้กฎหมายของสหพันธ์บูโด ยืนรอการมาถึงของทั้งสามคนอยู่หน้าอาคารเก่าแก่แห่งนี้ เพราะหลังจากที่ขับรถเข้ามาในสวนแล้ว กวนหนานเทียนก็ได้ส่งข้อความแจ้งอู่จื่อโจวไว้ก่อน เมื่อรถหยุดลงอู่จื่อโจวก็ไม่ได้มีท่าทีวางมาดแต่กลับเป็นฝ่ายปรี่เข้าไปต้อนรับ ส่วนเฉินเฟิงก็เดินไปยังกระโปรงท้ายรถเพื่อเอารถเข็นก่อน จากนั้นจึงพยุงเย่หนานเทียนลงจากรถ ตอนที่เย่หนานเทียนถูกผู้แข็งแกร่งอันดับเทพรุมทำร้าย สุดท้ายกระดูกข้อเท้าและเข่าของเขาแตกหักเสียหายจนต้องตัดขาทิ้ง ปัจจุบันขาทั้งสองข้างของเขาล้วนเป็นขาเทียม หากไม่มีไม้เท้าต้องอาศัยคนพยุงเท่านั้น หืม เมื่อเห็นเย่หนานเทียนลงมาจากรถ อู่จื่อโจวก็ชะงักฝีเท้าบนใบหน้าปรากฏความประหลาดใจอย่างปิดไม่มิด เขาคิดไม่ถึงว่าวันนี้เย่หนานเทียนจะมาด้วย เนื่องจากวันนี้ไม่เพียงแต่มีทายาทของศาสนาพุทธภาคตะวันตก สำนักกระบี่เทียนซานตระกูลจีและหวังอีเตาเท่านั้นคนที่นำทัพมามีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นคนที่เคยประชันฝีมือกับเย่หนานเทียนในอดีต หรือก็คือทายาทรุ่นที่แล้วของสี่ขั้วอำนาจ เช่นนั้นคนที่กลายเป็นคนพิการอย่างเย่หนานเทียนต้องพบเจอกับโจทย์เก่าในวันวาน นี่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมากหรือไม่ก็ต้องปล่อยวางได้ในหลายๆเรื่อง ท่านประมุขกวนผู้อาวุโสเย่เฉินเฟิงยินดีต้อนรับสู่สหพันธ์บูโด หลังตกอยู่ในภวังค์พักหนึ่งอู่จื่อโจวก็รีบปรี่เข้ามาต้อนรับ ก่อนจะเอ่ยทักทายกวนหนานเทียน เย่หนานเทียนและเฉินเฟิง ขณะที่อู่จื่อโจวทักทายเย่หนานเทียน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความนับถือ ไม่ผิด ถึงแม้ในตอนนี้เย่หนานเทียนจะกลายเป็นคนพิการ เขาก็ยังเคารพเย่หนานเทียนเป็นอย่างมาก เพราะเขารู้ดีว่าคนที่เคยกดเขาจนกลายเป็นผู้ชายไร้ตัวตน หากไม่ใช่เพราะปกป้องประเทศจนถูกกำจัด ความสำเร็จด้านศิลปะการต่อสู้ในปัจจุบันไม่ใช่คนที่เขาสามารถเทียบได้อย่างแน่นอน ทว่าจะกลายเป็นคนที่เขาต้องเกรงกลัว นอกจากนี้หากเขาเป็นเย่หนานเทียนที่ต้องกลายเป็นคนพิการอย่างทุกวันนี้ เขาไม่สามารถมีจิตใจที่เข้มแข็งอย่างเย่หนานเทียนได้แน่นอน สวัสดีท่านผู้อาวุโสอู่ ทั้งสามคนต่างเอ่ยทักทายกลับเฉินเฟิงและกวนหนานเทียนเรียกอู่จื่อโจวตามตำแหน่ง ทว่าเย่หนานเทียนทำเพียงแค่ยิ้มบางๆเท่านั้นราวกับคนเป็นเพื่อนเก่าทักทายกัน ใช่แล้วชั่วพริบตาก็ผ่านไปหลายปีแล้ว อู่จื่อโจวถอนหายใจครั้งหนึ่งพลางมองเย่หนานเทียนที่นั่งอยู่บนรถเข็น เขามีคำพูดมากมายที่อยากจะพูดทว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ท่านผู้อาวุโสอู่เกณฑ์ในการคัดเลือกคนที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในครั้งนี้คืออะไร กวนหนานเทียนที่เข้าใจสถานการณ์เอ่ยถามธุระในวันนี้ขึ้นมา เพราะไม่อยากให้อู่จื่อโจวและเย่หนานเทียนเอ่ยถึงเรื่องราวแย่ๆในอดีต อู่จื่อโจวได้ยินดังนั้นก็กำลังจะเอ่ยปากตอบ ทว่ากลับเห็นรถคันหนึ่งขับตรงมาทางนี้ เขาจึงจำต้องกลืนคำพูดลงไปก่อนแล้วย้ายสายตาไปจับจ้องรถคันนั้นแทน นอกจากอู่จื่อโจวกวนหนานเทียนเย่หนานเทียนและเฉินเฟิงก็หันไปมองเช่นเดียวกัน ภายใต้สายตาที่จับจ้องของทั้งสี่คน รถคันนั้นก็ขับเข้ามาด้วยความเร็วก่อนจะจอดต่อท้ายรถส่วนตัวของกวนหนานเทียน เพียงแค่แอร์วบเดียวเฉินเฟิงก็เห็นว่าป้ายทะเบียนรถคันนั้นคล้ายคลึงกับป้ายทะเบียนรถของกวนหนานเทียนอยู่พอสมควร เขาจึงคาดเดาว่ารถคันนั้นคงเป็นรถของทางการหวาเซี่ย พระสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรือ เราจะไปเที่ยวเขตเมืองกันก่อนทำไมถึงพาฉันมาที่นี่ ไหนพระราชวัง ไหนกำแพงเมืองจีน เป็นคนจะทำตัวไร้ยางอายแบบนี้ไม่ได้นะ ขณะนั้นเองศีลสามก็ลงจากรถแล้วมองสวนที่ไม่เหมือนสวนของพระราชวังเลยสักนิด โดยมองข้ามเฉินเฟิงและอีกสามคนที่เหลือไปเลย เขาบ่นกระปอดกระแปดไม่หยุดเหมือนภรรยาที่บ่นสามีซึ่งไม่เข้ากับการแต่งกายและภาพลักษณ์ของเขาเลยสักนิด จะเรียกว่ากลับกันเลยก็ได้ เนื่องจากวันนี้เขาตั้งใจปฏิบัติตามข้อกำหนดของพระสงฆ์วัยกลางคน ถอดกสาวพัสสีดำออกแล้วสวมกสาวพัสสีแดงงอมเหลือง อีกทั้งบอนอกยังมีลูกประคำห้อยอยู่ มองไกลๆเหมือนพระในลัทธิเต๋า ศีลสาม เมื่อได้ยินเสียงบ่นของศีลสามพระสงฆ์วัยกลางคนก็โมโหเป็นอย่างมาก สีหน้ามืดครึ้มก่อนจะตะโกนออกมา เพื่อห้ามอีกฝ่ายไม่ให้เพ้อเจ้อไปมากกว่านี้ จะตะโกนทำไม เฮ้พวกเขาเป็นจอมยุทธนี่นายพาฉันมาที่ที่เขาแข่งศิลปะการต่อสู้ใช่ไหม พระผู้ยิ่งใหญ่ฉันจะบอกให้นะฉันยังโกรธอยู่นายทำเกินไปแล้วนะ การต่อสู้เพื่อแย่งชิงโควต้าการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกอะไรกัน ฉันไม่เอาด้วยแล้วนายจะไปก็ไปเองเลย ศีลสามไม่พอใจเป็นอย่างมากจะยังสนใจพระสงฆ์วัยกลางคนโมโหอยู่อีกหรือ เขาเหลือบมองเฉินเฟิงและอีกสามคนที่เหลือแอวบหนึ่ง เมื่อเห็นว่าทั้งสี่คนเป็นจอมยุทธก็ใจกระตุกครั้งหนึ่งแล้วเข้าใจอะไรบางอย่าง ฉับพลันก็โมโหยิ่งกว่าพระสงฆ์วัยกลางคนเสียอีก เขาจึงถออดใจไม่เอาแล้วและเตรียมจะหันหลังเดินจากไป เมื่อเห็นภาพนี้ทั้งอู่จื่อโจวกวนหนานเทียนเย่หนานเทียนและเฉินเฟิงต่างก็อึ้งและคิดว่าพระสงฆ์เยาวชนคนนี้เป็นคนสุดแปลก เมื่อได้ยินคำพูดของศีลสามและเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของทั้งสี่คน พระสงฆ์วัยกลางคนก็ปวดใจปวดตับปวดไปหมดมุมปากกระตุกเขาพยายามอดทนที่จะไม่พุ่งเข้าไปตบเจ้าเด็กคนนี้ ทำได้เพียงรีบเข้าไปรั้งศีลสามไว้ ทำไม ศีลสามถลึงตาพ่นลมออกจากจมูกด้วยท่าทีขึงขัง ศีลสามขอเพียงนายตั้งใจเข้าร่วมการคัดเลือกในครั้งนี้ หลังจบการคัดเลือกฉันจะให้นายเที่ยวเล่นอยู่ในยันเจียงเป็นเวลา3 วัน เมื่อเห็นนิสัยดื้อรั้นของศีลสามเริ่มออกลาย พระสงฆ์วัยกลางคนไม่เพียงแต่ไม่โกรธเท่านั้น เขากลับกดเสียงต่ำแล้วพยายามเจรจากับศีลสาม ครั้งนี้พูดคำไหนคำนั้นใช่ไหม ศีลสามมองหน้าพระสงฆ์วัยกลางคนอย่างชั่งใจ คำไหนคำนั้นแน่นอนฉันสัญญา พระสงฆ์วัยกลางคนตอบรับก่อนเอ่ย แต่นายต้องสัญญากับฉันว่าจะทำอย่างเต็มที่ ตกลง ศีลสามพยักหน้ายอมรับพระสงฆ์วัยกลางคนโล่งอกก่อนจะพาศีลสามเดินไปทางที่พวกเฉินเฟิงยืนอยู่ ท่านประมุขกวนท่านผู้อาวุโสอู่ผู้อาวุโสเย่ไม่เจอกันนานเลยอามิตาพุทธ พระสงฆ์วัยกลางคนเอ่ยปากขึ้นก่อน ไม่ให้โอกาสกวนหนานเทียนอู่จื่อโจวเย่หนานเทียนได้มีโอกาสเอ่ยถาม ขณะเดียวกันก็หันไปยิ้มให้เฉินเฟิงเล็กน้อย เรื่องมารยาทนั้นทำได้ดีไม่มีที่ติ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 669 จียุ่นเหิมเกริม